Found money and fame, but I found them really late. So in my mansion I sit, waiting for it all to end. My material, my friend.
ลมอะไรพาไกลถึงเพียงนี้ชีวิตที่มีเธอฉัน นึกว่าอยู่กันแค่ครึ่งวันโอ้สวรรค์มันตั้ง10 ปีแล้วนะเธอ เธอไม่บ่นฉันก็ไม่เบื่อเราถึงไปกันได้ เงินหรือทองก็แค่ของนอกกายใจสิมันดันตรงกัน ความรักบนหลังมาเหล็ก คือรักอิสรภาพ ความรักกลางสายลมแสงแดดต้องสวมหัวใจ หัวใจสองล้อ รักของเราคือรักสองล้อ รักสองเราหัวใจสองล้อ รักของเราคือรักสองล้อ รักสองเราหัวใจสองล้อ
ไม่แพ้น้าเณรผู้ไม่แพ้ ไม่แพ้น้าเณรผู้ไม่แพ้
ข้างนอกนะครับทุกบาททุกสตางค์เราบริจาคโรงเรียนนะครับขอความร่วมมือนะครับผม
ผู้ไม่แพ้ ชายร่างดำตัวใหญ่หน้าเกรงขามกับชอปเปอร์คันงามหน้าตาดูโหดร้าย พูดจาก็โผงผางกว่าใครแต่ลึกๆข้างในมีความจริงใจจริงจัง ไม่แพ้น้าเณรผู้ไม่แพ้ ไม่แพ้น้าเณรผู้ไม่แพ้ ไม่แพ้ น้าเณรผู้ไม่แพ้ ช่วยเหลือสังคมสั่งสมความดีศรัทธาหน้าที่พอกพูนเพิ่มพลัง นักเดินทางไกลไกลไปดังหวังถึงแม้บางครั้งกำลังทรัพย์ไม่ค่อยมี รถยังผ่อนบ้านยังเช่าข้าวยังซื้อเงินในมือถือบางวันยังไม่มี แต่น้ำใจมากมายล้นทวีมวลมิตรไมตรีมีให้กันและกัน น้าเณรสู้ไม่เคยถอยทางดงทางดอยจะคอยสร้างสรรค์ เติมอิ่มเติมฝันแบ่งปัน น้าเณรผู้นั้น น้าเณรผู้ไม่แพ้ เอ้าจาเลสโล ไม่แพ้น้าเณรผู้ไม่แพ้ ไม่แพ้น้าเณรผู้ไม่แพ้ ไม่แพ้ น้าเณรผู้ไม่แพ้ รถยังผ่อนบ้านยังเช่าข้าวยังซื้อเงินในมือถือบางวันยังไม่มี แต่น้ำใจมากมายล้นทวีมวลมิตรไมตรีมีให้กันและกัน เพื่อนเอ้ยล้อหมุนแล้ว บนทางเดินเส้นทางฝัน มีฉันและเธอคอยห่วงใย เพราะทางข้างหน้ายังอีกไกล เราจะไปด้วยใจที่เท่ากัน เด็ก
ก็ขอต้อนรับนะคะกับงานสหายน้าเณรครบรอบ 5 ปีแล้วนะคะ ขอเสียงชาว biker หน่อยเร็ว อีกทีอีกทีรู้สึกเบาไปนะ ขอเสียงชาว biker หน่อยเร็ว โอเคอย่างนี้น้าเณร
ข้างหลังไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่า
ชื่นใจ
พี่โจของเราไปไหนเนี่ย
น้าเณร ได้ยินเสียงอย่างนี้แล้วชื่นใจไหม
ชื่นใจเยี่ยมมากทุกคนเยี่ยมมากครับสวัสดีครับ เพื่อนเอ้ย เบาไปเพื่อนเอ้ย เพื่อนเอ้ย เยี่ยมมากยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสู่งานครบรอบ5 ปีสหายน้าเณร เส้นทาง biker สู่สังคม10 ปีแล้วที่เราให้กับจังหวัดน่าน ครบรอบวันนี้10 ปีแล้วเส้นทางที่เราเดินมาด้วยกัน เส้นทางที่เราร่วมมาด้วยกัน ไม่ว่ารถเล็กรถใหญ่ พวกท่านคือน้องคือเพื่อน คือมิตรสหาย วันนี้ณวันนี้8 ธันวา10 ปีเส้นทาง biker สู่สังคมเมืองน่าน5 ปีในนามสหายน้าเณรเพื่อนเรามาจาก ต่างที่ ต่างจังหวัด ทั่วประเทศ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ มิตรภาพ ความรัก ความอบอุ่น มีให้กันทุกที่ วันนี้ เพื่อนเรามาเยอะน้องเรามาเยอะพี่เรามาเยอะ การที่เราเป็นส่วนหนึ่งในงานนี้ทุกท่านเป็นส่วนหนึ่งในวันนี้ รอเงิน100 บาท พี่ๆดูแลน้องๆน้องๆเคารพรุ่นพี่ ต่างคนต่างให้เกียรติกัน เหล้า แอลกอฮอล์หรืออะไรก็แล้วแต่ มันจะพาให้พวกเรากระทบกระทั่งกัน สิ่งหนึ่งที่เราจะทำได้คือการขอโทษ และการให้อภัยกัน
เรียนท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลจังหวัดน่านท่านนรินทร์ เหล่าอารยะ ผมนะครับในนามของโรงเรียนวิมลชน3พี่น้องชาวตำบลน้ำพาง และพี่น้องชาวตำบลแม่จริมและพี่น้อง กลุ่ม biker และกลุ่ม chopper ทั้งทุกท่านที่มาตรงนี้นะครับ ขอต้อนรับท่านประธานนะครับที่ให้เกียรติเสียสละเวลาอันมีค่าของท่านนะครับได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในการจัดงานชุมนุมของกลุ่ม chopper ในครั้งนี้นะครับสืบเนื่องมาจากว่าโรงเรียนวิมลชน3นะครับเป็นโรงเรียนที่สังกัดการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับของเขต1จังหวัดน่านมีนักเรียนทั้งหมดนะครับ24 คน เรามีครูจำนวน3 คนเท่านั้นนะครับทีมงานของน้าเณรนะครับได้เดินทางมาสืบถามข้อมูลเรื่องของปัญหาและความต้องการต่างๆของโรงเรียนนะครับและ10 ปีของกลุ่ม biker นะครับจึงได้จัดงานยิ่งใหญ่ระดมทุนเพื่อมีวัตถุประสงค์หลักเพียงข้อเดียวเท่านั้นนะครับเพื่อจัดหางบประมาณในการที่สนับสนุน การจัดการศึกษาของโรงเรียนวิมลชน3
กุศลทุกท่านครับ ผมนรินทร์ เหล่าอารยะ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดน่าน ในนามพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดน่าน ต้องขอต้อนรับ ผู้มีหัวใจรักในจักรยานยนต์ และผู้มีหัวใจในการรักการศึกษา ในครั้งนี้ ทุกท่าน ซึ่งท่านทั้งหลายมีจิตใจอันแรงกล้า ที่อยากจะทำบุญกุศล ท่านตั้งใจมาแต่ไกล ก็ฝากท่านทั้งหลายนะครับว่าถ้าท่านไม่รีบในการเดินทางกลับไปก็ขอให้ท่านได้มีโอกาสเที่ยวชมจังหวัดน่าน ซึ่งเป็นเมืองต้นน้ำน่าน ซึ่งขณะนี้ที่ท่านนั่งอยู่ณขณะนี้ก็เป็นต้นน้ำสาขาของแม่น้ำน่านก็คือน้ำว้านะครับ เป็นหนึ่งในสี่แควของแม่น้ำเจ้าพระยา และมีความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติ และวัฒนธรรมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสในวันหยุดยาวแห่งนี้ท่านทั้งหลายก็คงจะได้มีโอกาสสัมผัสพื้นที่จังหวัดน่าน และในโอกาสต่อไปเราก็คงจะได้รับต้อนรับท่าน ด้วยเกียรติอย่างยิ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องกราบขอบคุณอย่างยิ่งเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเสียสละในครั้งนี้ก็คงจะดลบันดาลให้ท่านทั้งหลาย ได้กลับไปมีความมีบุญกุศลทำให้ท่านทั้งหลายนั้นได้มีความเจริญก้าวหน้าในอาชีพการงาน มีความมั่งคั่งร่ำรวย และกลับมาเยี่ยมเราในโอกาสต่อไปอีกครั้งหนึ่ง ชาวจังหวัดน่านขอต้อนรับท่านทั้งในครั้งนี้และโอกาสต่อไปนะครับ
5,000 บาทนะครับ
เขาไปแบ่งปัน เพียงแค่นั้นหัวใจก็สุขใจ เขาคือสหายน้าเณรผู้จัดเจนบนเส้นทางไกล มีเพื่อนพ้องมิตรสหายอยู่มากมายทั้งบิ๊กไบค์ chopper classic C งานสหายน้าเณรไม่ต้องเกณฑ์ใครๆเขาก็ไป เส้นทาง biker สู่สังคมใหม่ เราจะไปด้วยหัวใจทรนง เกิดมาต้องแทนคุณแผ่นดิน ทุกชีวิตพวกเราล้วนผูกพัน พวกเราชอบให้คนนั้นรักกัน คือเพื่อนกันสหายน้าเณร เขาคือสหายน้าเณรผู้จัดเจนบนเส้นทางไกล มีเพื่อนพ้องมิตรสหายอยู่มากมายทั้งบิ๊กไบค์ chopper classic C งานสหายน้าเณรไม่ต้องเกณฑ์ใครๆเขาก็ไป เส้นทาง biker สู่สังคมใหม่ เราจะไปด้วยใจทรนง เกิดมาต้องแทนคุณแผ่นดิน ทุกชีวิตพวกเราล้วนผูกพัน พวกเราชอบให้คนนั้นรักกัน คือเพื่อนกันสหายน้าเณร พวกเราชอบให้คนนั้นรักกันคือเพื่อนกัน สหายน้าเณ ราวที่เราไปแบ่งปัน เพียงแค่นั้นหัวใจก็สุขใจ เขาคือสหายน้าเณรผู้จัดเจนบนเส้นทางไกล มีเพื่อนพ้องมิตรสหายอยู่มากมายทั้งบิ๊กไบค์ chopper คลาสสิกซี งานสหายน้าเณรไม่ต้องเกณฑ์ใครๆเขาก็ไป เส้นทาง biker สู่สังคมใหม่ เราจะไปด้วยหัวใจทรนง เกิดมาต้องแทนคุณแผ่นดิน ทุกชีวิตพวกเราล้วนผูกพัน พวกเราชอบให้คนนั้นรักกัน คือเพื่อนกันสหายนั่นเอง เขาคือสหายนั่นเองผู้จัดเจนบนเส้นทางไกล มีเพื่อนพ้องมิตรสหายอยู่มากมายทั้งบิ๊กไบค์ chopper คลาสสิกซี งานสหายน้าเณรไม่ต้องเกณฑ์ใครๆเขาก็ไป เส้นทาง biker สู่สังคมใหม่ เราจะไปด้วยใจทรนง เกิดมาต้องแทนคุณแผ่นดิน ทุกชีวิตพวกเราล้วนผูกพัน พวกเราชอบให้คนนั้นรักกัน คือเพื่อนกันสหายนั่นเองพวกเราชอบให้คนนั้นรักกันคือเพื่อนกัน สหายนั่นเอง เพื่อนเอ้ยล้อหมุนแล้ว บนทางเดินเส้นทางฝัน มีฉันและเธอคอยห่วงใย เพราะทางข้างหน้ายังอีกไกล เราจะไปด้วยใจที่เท่ากัน เด็กน้อยบนดอยคอยเราอยู่ มีคุณครูยิ้มสู่อยู่เคียงกัน แค่บางคราวที่เราไปแบ่งปัน เพียงแค่นั้นหัวใจก็สุขใจ เขาคือสหายน้าเณร ผู้จัดเจนบนเส้นทางไกล